ที่ 19 มกราคม 2557 ครับ มีผมฮอกแฮกเกอร์เดชาธรบำรุงเมืองครับ รับหน้าที่บรรยายครับวันนี้ ก็ยังมีไฮไลท์ครับมาจากศึกขุนศึกตระกูลหยางครับ ที่เวทีลุมพินีครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ วันนี้เราได้นำมาให้ชมกัน 2 คู่ด้วยกันครับ เป็น 2 คู่ที่แฟนมวยยังไม่ได้รับชมกันครับ เริ่มต้นกันที่คู่ที่ 3 เลยครับ ระหว่างทางด้านของนิเชาว์ สุวิทย์ยิมนี่ครับที่เห็นในภาพนี่แหละครับ ในมุมแดงครับนิเชาว์ สุวิทย์ยิมเจอกับเทพพิทักษ์ศิษย์สออึ่งครับหรือว่าเทพพิทักษ์ ส.สมหมาย ในมุมน้ำเงินครับ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นฟลายเวทประเทศไทยด้วยครับในพิกัด 112 ปอนด์ครับ โดย 3 ไฟต์หลังของนิเชาครับมีชนะน็อกเขมรน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ครับในยกที่ 3 แล้วก็มา ชนะคะแนนใบคานวอแสงเทพครับล่าสุด ชนะน็อกคมสอนลูกเขานาในครับในยกที่ 4 ครับ ส่วนทางด้านของเทพพิทักษ์ครับมีชนะคะแนนเป็นต่อสแกทองรีสอร์ทครับ แล้วก็มาแพ้น็อกคนนี้เลยครับแพ้น็อกนิเชาว์ สุวิทย์ยิมในยกที่ 4 ล่าสุดครับเทพพิทักษ์ก็เอาชนะคะแนนปราบศึกหน้าป่าพิทักษ์ชนมาได้ครับ เรียกว่าเจอกันมาแล้วแล้วก็เป็นทางด้านของนิเชาครับเอาชนะน็อกไป ในยกที่ 4 มาดูไฟต์นี้ครับว่า จะออกในรูปแบบไหนครับ นิเชานี่แกก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วเลยครับว่านิเชาครับรูปร่างหน้าตาก็ใช่เลยครับทรงผม มาดูตั้งแต่ยกแรกกันเลยครับ คู่นี้ถือว่ารูปร่างนี่ สูสีครับ นิเชามวย จะเข่าก็ดีครับ ฝีมือก็ได้ครับ กรรมการบุญพาปรากฏผลครับ เป็นผู้ห้ามบนเวที ก็ดูว่าเทพิทักษ์ครับเคยแพ้น็อกกันมาครับ น่าจะรู้ทางดีขึ้นแล้วครับ แหมจังหวะนี้ครับ นิเชาเดินเข้ามาโดนถีบดักไว้ ต้องบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับที่เวทีลุมพินีครับ เสี่ยหยางครับคุณสุรพลนราธิกุลครับก็ เก็บค่าผ่านประตูได้ ค่อนข้างมากครับ ผิดคาดเลยครับเพราะว่า เนื่องจากปัญหาการเมืองครับแต่ว่า ก็ยังมีแฟนมวยครับเดินทางมา เรียกว่าอุดหนุนกันเยอะเหมือนกันครับก็เก็บค่าผ่านประตูได้ถึง 986,760 บาทครับชาวต่างชาติเข้าชม 227 คนก็ถือว่ามากันพอสมควรเลยครับ แล้วก็มวยนี่คู่เอกอยู่คู่ที่ 8 ด้วยครับก็ดูกันเต็มอิ่มเลย นี่เป็นคู่ที่ 3 ครับที่เราได้รับชมกันอยู่ตอนนี้ครับ นิเชาก็ในมุมแดงครับยังไม่ออกอาวุธก่อนนะพยายามถีบดักไว้ครับ ส่วนเทพพิทักษ์ครับ ก็กล้ากลัวครับเดินเข้าไป ยกแรกยังดูเชิงกันอยู่ครับ ก็เคยแพ้น็อกกันมาครับเทพพิทักษ์นี่แพ้น็อกมาในยกที่4ครับ ไฟต์นั้นนี่เจอกันเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมเลยครับก็ ครึ่งปีแล้วครับเจอกันมาครับ นิเชาพยายามวางซ้ายครับ ชิงแชมป์112 ปอนด์ครับรุ่นฟลายเวทประเทศไทยครับ นิเชานี่ก็ฟอร์มดีครับช่วงพักหลัง พยายามออกอาวุธนำดักไว้ก่อนครับ เหมือนถามทางเลยครับ ส่วนเทพพิทักษ์ก็ยังตั้งรับเหนียวแน่นครับมีพยายามวางแข้งมาที่ลำตัว นิเชาเดินแย็บหมัดซ้ายมายังมองกันอยู่ครับ ออกก่อน ใช่ว่าจะได้เปรียบครับเจอสวนมาเน้นๆก็เป็นเรื่องเหมือนกัน เทพพิทักษ์พยายามมองล่างมองสายตาครับ วันนี้ชาวจะมองจ้องที่ไหนอยู่ พยายามเดินเข้ามาต่อยหมัดครับ แหมนิเชาถีบดักไว้แล้วก็หมดยกแรกครับ ถือว่ายัง ไม่มีอะไรกันมากครับ หมดยกแรกนี่ก็ยังไม่มีราคาร้องเล่นเลยครับ ยังสงบอยู่ครับบนล็อก เซียนมวยก็ยังนั่งกินถั่วกันอยู่ มาดูยกที่2ครับ เทพพิทักษ์ครับออกอาวุธก่อนเลยครับ เตะแข้งขวามาแลกกัน แลกกันครับ ทีใครทีมาเลยครับเตะมาก็เตะไป เตะมาก่อนเจาะยางแล้วถีบครับนิเชา ขวางขวามาแม่ไม่มีเตะขาต่อยหมัดครับสำหรับนิเชาครับ เทพพิทักษ์ครับยังหาช่องหาจังหวะเน้นๆไม่ได้ครับ ค่อยๆขยับมา วางซ้ายต่อยซ้ายหมัดชุดครับนิเชา เทพพิทักษ์มีดันศอกมายังติดการครับ นิเชาแย่หมัดเข้ามายังไม่ผ่านครับ อาจจะกำลังหาจุดอ่อนครับของเทพพิทักษ์ครับสำหรับนิเชา ส่วนเทพพิทักษ์ก็เช่นเดียวกันครับ ออกอาวุธนำครับเพื่อถามทางครับนิเชาครับว่าอ่อน ตั้งใจประกบหรือเปล่าครับต้องดูครับ อาจจะมีการ ปล่อยตัวครับ อยู่ห่างไม่ได้ครับ ต้องอยู่ใกล้ๆก่อนนึงเข้ามาสับศอกครับสำหรับเทพพิทักษ์มีบวกศอกมาเหมือนกัน ต้องจับไว้ใกล้ๆครับอย่าให้ห่าง นิเชาพยายามล่อครับ จิ้มหมัดมา ดูชั้นดูเชิงมาเทพพิทักษ์หวดแข้งขวา นิเชาถีบดักครับ แตะรวมกันต่อยกันต่อ ยังไม่ค่อยออกอาวุธกันเท่าที่ควรครับ แข้งซ้ายมาครับเทพพิทักษ์ นิเชาก็แข้งซ้ายครับนำไป ต่อยหมัดก็แลกกัน พยายามถีบดักครับเทพพิทักษ์นี่แกเข้าวงในไม่ได้เลยครับ จะหลุดเข้ามาข้างในนี่ยากหน่อย ต่อยหมัดซ้ายครับตัดลำตัว พยายามวางขวาแล้วเทพพิทักษ์แกเดินสวนเข้ามาครับ ยังไม่ชัดเจนครับ ดูกันยาวๆครับคู่นี้ แม่มีวางแข้งแรกกันด้วยครับ นิเชาพยายามถีบซ้ายนำแล้วต่อยหมัด เป็นหลายครั้งครับลูกนี้ครับลูกถีบนำ ตามด้วยหมัดชุด ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่เลยครับ
หมดยกที่สอง
โอ้โหแล้วก็หมดยกที่2ไปครับ สถานการณ์บนล็อกนี่ต้องบอกว่า
ยกที่สาม round three.
ราคาไปอยู่ทางด้านของนิเชาครับขยับต่อไปถึง2ช่วงตัวเลยครับ โอ้โห มาดูยกที่3ครับนิเชาเดินแล้วครับจับนายตีเทพิทักษ์มีแลกศอก นิเชาพยายามแก้ไขครับ แลกศอกแลกเข่ามาศอกมาก็เข่าต่อยลำตัวครับนิเชา เทพิทักษ์แกจับเดินเข้ามาไม่ติดครับโดนถีบดักไว้หมดครับ ถีบไปอีกต่อยหมัด ต่อยเหมือนกันเข้าหน้าเหมือนกันครับนี่หมัดนิเชานี่เข้าเป้าเช่นกันครับ เทพิทักษ์ครับดูว่าจะ ออกอาวุธมั่วๆอยู่ครับ เน้นๆมาจิ้มเข่าไปได้ครับ แลกวงใน ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน เข้าในเจอศอกโอ้โห เจอศอกไปเลยครับเทพิทักษ์ นิเชาพยายามเบียดดันไว้วางแข้งขวามาติด ต่อยหมัดแรกก็เทพิทักษ์แกบู๊ไม่ถอยแล้วครับ วันนี้พร้อมเดินแน่นอนครับ พยายามแลกวงในครับดูครับเข่าของเทพิทักษ์โดนหักล้มลูกนี้ ลุกขึ้นมาได้โดนทีบดัก สับศอกแลกกันนิเชาพยายามล่อเป้าต่อยลำตัว เทพิทักษ์มีเข่าแทง สับศอกมาเทพิทักษ์ นิเชาครับ นำเข่ามามีหมัดตาม แหมดูยากครับคู่นี้ เวลาจะเร่งก็เร่งด้วยกันเลยครับ สับมือชกกันต่อครับนิเชาแกถีบดักไว้ เทพพิทักษ์ยังไงครับเริ่มจะสู้แรงไม่ได้แล้วโดนเข้ามาดันก็เสร็จนิเชาครับ นิเชาดันเขาเชือกเตะตัดล่างโอ้โห เสียหลักครับเอาใหม่เดี๋ยวมาทีพยายามโยนเข่าใส่ นิเชาต่อยหมัด 1-2 เอ้า โอ้โห เทพพิทักษ์ครับแกร่วงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย เอาเลยครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับหมัดชุดนี่ครับดอกนี้เลยครับจุก เลยครับนี่ครับดูครับมันเพิ่งจุกเลยครับโดนไปแล้วแล้ว เนี่ยครับซ้ายเข้าไปเต็มลำตัวเลยครับ แล้วตอนแรกอาจจะยังไม่เป็นไรครับสักพักหนึ่งมันเริ่มจุกครับอาการจุกมันไม่ได้รับเชิญครับ
ผลการตัดสินของมวยคู่ที่3 นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะ
ก็เรียบร้อยเลยครับสำหรับ
Technical Knockout ในยกที่ 3
เทพิทักษ์ครับก็เป็นทางด้านของนิเชาว์ สุวิทย์ยิมครับเอาชนะน็อกเทพิทักษ์ศิษย์ซออึ่งหรือว่าส.สมหมายไปครับในยกที่ 3เท่านั้นครับโอ้โห
และผู้ตัดสินผู้ชนะ ขอเรียนเชิญ คุณนิพนธ์รัตนวิทย์ประธานสายบัตร
ผ่านไป 2นาที40 วินาทีเลยครับ
นักมวยแห่งประเทศไทยขึ้นคาดเข็มขัดให้กับผู้ชนะด้วยครับ
ของยกที่ 3โดนหมัดซ้ายต่อยเต็มลำตัวครับร่วงเลยครับ
The champion, Super Flyweight Thailand belt by the President of the MMA of Thailand, Mr. Nipon Pattanawit Thank you.
แล้วก็เป็นเนี่ยนะครับตามภาพเลยครับการมอบรางวัลมอบเข็มขัดนะครับ ในรุ่น112 ปีประเทศ112 ปอนด์ครับ ประเทศไทยครับรุ่นฟลายเวทครับ ถือว่าเป็นนักมวยที่ค่อยๆก้าวขึ้นมาแล้วก็ดังอย่างช้าๆครับสำหรับนิเชาว์ สุวิทย์ยิม